ก็ห่างกันห่างห่างหายกันไปนะสำหรับคลิปคลิปที่เป็นคลิปเต็มนะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนทำรถไอ้รถไอ้ดอมอะ รถไอ้ดอมอะทุกคนว่าผมจะมาสอนวิธีทำให้มันกลายเป็นรถเติมให้ได้นะ ซึ่งวิธีก็มีเยอะอยู่อะก็ไม่ค่อยเยอะมากแต่บอกเลยนะกินกินเวลาชีวิตมากเลยเพราะมันนานนะเพราะแต่ละจุดอยู่คนละที่เลยนะ เอาอะไรวะ อันนี้ผมแนะนำว่าเปิดประตูนี้ไว้ก่อนนะ แล้วก็ไปเอาน้ำมันมาก่อนเลย ซึ่งสูตรนี้จะเป็นการสอนสูตร สูตรอะไรวะเออใช่ เป็นการสอนสูตรพลิกรถแล้วพลิกรถแล้วก็สอนสูตรให้รถคันนี้เป็นรถเติมนะ ขั้นแรกเติมน้ำมันก่อนเลยนะจะได้แบบจะได้ปิดฝาจะได้ไม่ต้องหกนะ ใช่ฮะ เราต้องใช้ล้อใหญ่นะพอล้อใหญ่แบบ ถ้าไม่มีสิ่งกีดขวางนะคือแบบ ขับจนถึงศูนย์อีกรอบได้เลย ซึ่งสูตรที่ผมจะใช้คือเอาไฟที่มันแบบต่ำๆไฟที่มันไม่ค่อยดีเอาไว้ใต้เบาะนะเพื่อให้มันแบบมีแสงขึ้นมา ตอนแรกก็ ทำอุ๊ย ทำทุกอย่างนะตามของที่เขามีไว้ให้ ยกเว้นแต่ล้อนะล้อต้องใช้ล้อใหญ่นะทุกคนเอ้ย ยกเว้นล้อนะล้อต้องใช้ล้อใหญ่เพราะแบบ มันจะช่วยเร็วขึ้น ไม่ได้ถ่ายคลิปนานลืมไปว่าต้องจับ โทรศัพท์ยังไง เดี๋ยวผมขอนั่ง
เออใจเย็นใจเย็น
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไอเนี่ย ผมขอนั่งเพื่อใส่ skin กัน นี่ skin ใหม่ผม ต่อไปก็วิ่งนะ นี่แหละจุดที่มันยากก็คือล้อใหญ่นะเพราะมันหนักแล้วบางทีมันก็หลุดมือ ผมเลยไม่ค่อยชอบใช้นะผมเลยชอบใช้ ล้อคลาสสิกดีกว่าเพื่อแต่เพื่อแบบอะไรวะเพื่อความเร็วความแรงนะเราต้องใช้นะ ซึ่งเสียดายมากเลยนะรถฟรีคันนี้ไม่มีไอ้นี่นะไม่มีไฟนะ แต่รถเกือบทุกรถนะมันมีไฟหมดเลย เดี๋ยวผมกะว่าจะเก็บป้ายชื่อนะตอนนี้ หาไม่เจอสักอันเลยนะพยายามหาป้ายชื่อแล้วแต่หาไม่เจอนะ เพราะผมอยากได้รถทหารนะผมชอบแนวทหาร อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมเตือนไว้นะก็คือ ก่อนก่อนจะเติมอะไรอ่ะเราต้องแน่ใจว่าถ้าเราเติมเสร็จเราจะได้ปิดไหม คือมันมีรอบนึงไว้ทุกคนผมทำรถพลิกใช่ไหมแล้วอยู่ดีๆอ่ะผมทำอยู่ดีแบบผมทำน้ำมันออยล์ ผมทำ น้ำมันของแบบเครื่องยนต์หกอ่ะ แล้วตอนนั้นอ่ะผมพลิกรถได้พอดีเว้ยแล้วแล้วแล้วผมขับต่อไม่ได้ผมเพิ่งมารู้ตัวว่าอ้าว ตัวเทตัวตัวเผลอเทหมดเลย ก็ วิธีทำรถนี้ก็นานนิดนึงนะ เพราะมันต้องเอาของที่โคตรไกล อ่าส่วนหลังจากนี้ผมแนะนำให้ใช้ไอ้นี่นะ แบบ ให้ใช้สิ่งมหัศจรรย์ของเกมนะ
Give me to love
เจ้ อันถ่ายคลิป
อ้าว
โอ้เออใช่ โอเค ก็ ผมก็จะมาเช็คไฟนะว่านี้สว่างไหมไม่ค่อยก็ไม่ค่อยสว่างงั้น เอาไว้ใต้เบาะอุ๊ยอันนี้สว่างนี่หว่า สว่างเอาไว้หน้ารถนะแต่อันที่ไม่ค่อยสว่างก็ ส่วนใหญ่มันก็จะสว่างแหละไฟแบบนั้น อันที่ไม่ค่อยสว่างก็จะเอาไว้ใต้เบาะนะเพื่อเราจะได้เห็นได้ทั่วถึงนะ สูตรนี้ผมใช้มาแล้วใครแบบมีรถคันนี้อ่ะแล้วอยากไปแบบพันเมตรสักครั้งอ่ะ แต่ก็ไปไม่ถึงเพราะแบบบางทีดูแลน้ำมันไม่ดีก็ ใช้คันนี้ได้นะ คันนี้ดีอุ้ยมัน ไฟมันแรงทั้งคู่เลยอะ ตอนคืนผมจะโดน <laughs> ผมจะโดนจีซันหลอกหลอนไหม คือมันสว่างจริงไอ้ไฟเนี่ย แต่ก็ต้องทนอะเพราะแบบ ความสว่าง ผมต้องเอาไว้ใต้เบาะสิ อย่างนี้นะ อ้าวแต่มันจะนั่งยากอะมันยังไงดีวะ มันไม่มีวิธีละเอออย่างนี้ เรียบร้อยละ รถไฮ รถสู่ไฮเทค รถสุดไฮเทคของเราเราก็ไปกันแน่ คลิปนี้ขอไม่ตัดต่ออะไรมากนะเพราะผมเพิ่งกลับมาทำนะตอนนี้ ผมเพิ่งกลับมาทำนะเดี๋ยวเสาร์ที่ผมจะพยายามทำคลิปแล้วตัดต่อเอานะ ก็รถมันจะโคลงเคลงง่ายหน่อยนะเพราะแบบล้อมันใหญ่ แล้วมันก็เบี้ยวด้วย ใช่ล้อมันเบี้ยวอ่ะเนี่ยเนี่ยดูดิ มันเบี้ยวเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปลองไปสักหลายๆเมตรนะเดี๋ยวผม stop คลิปก่อน จนผมถึงแบบหนึ่งพันเมตรเดี๋ยวผมค่อยถ่ายรอบ คือแป๊บเดียวแหลกแล้ว คือเออแล้วผมบอกอีกอย่างหนึ่งด้วยนะ อย่าขับเร็วนะไม่งั้นรถคุณระเบิดแน่ งั้นเดี๋ยวผมขอ stop คลิปไว้ก่อนนะถ้าเจออะไรเด็ดๆเดี๋ยวถ่าย ผมเพิ่งไปรู้มาว่าอาวุธระยะประชิดที่ตีง่ายที่สุดคือไม้ตีไม้ตีแมง ใช่มันตีง่ายที่สุดแล้วเมื่อกี้ผมตี mutant ไปสองตัวฆ่าได้ โคตรง่าย อุ้ย เดี๋ยวผมกะว่าจะฆ่า mutant ตัวนี้นะแต่ผมไม่รู้อะ เฮ้ยอาหาร งำเฮ้ยเฮ้ย mutant mutant skibidi mutant mutant toilet ตายซะ เราห้ามตีให้มันออกจากเขตตัวเองนะไม่งั้นเราตุยเอา โอเค เอาจริงเราแค่แบบอย่างนี้ก็ได้ ไป เรียบร้อยแล้วผมก็จะเก็บไว้นะ โอเค ไปไปไป ป้ายชื่อผมยังไม่เจอเลย เนี่ยทุกคนป้ายชื่อมันหายากมากเลย
ไอ้ชื่ออะไรลูกบอกว่าดิ
มันเป็นภารกิจ
ไม่เปลี่ยนชื่อนักเรียนอะไรลูก
อ่าเดี๋ยวผมกินอะไรไปกินทางต่อด้วยนะ โอเค ก็ เดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวเก็บเอ่ออะไรของก่อนแล้วค่อยลุยต่อผมรู้สึกว่าเครื่องผมเริ่มไม่ไหวละ มันเครื่องจะระเบิดอะไรงั้นนะ เครื่องนี้เอาไปใช้นะเอาเก็บไปขายเถอะมันมาราคาไม่ดีก็จริงอะแต่แบบ คือไงอะคือมันใช้ไม่ดีอะบางทีดับบางที มันมันช้าพูดง่ายๆมันช้ามาก มันช้ามากทุกคน กิน ถ้าคุณทุกคนรู้นะว่าถ้าทุกคนรู้นะว่าอะไรขายดีที่ไม่ใช่ mutant นะผมรู้แล้วว่า mutant ขายดี คุณช่วยบอกผมด้วยนะ เนี่ยผมผมผลักไม่ได้ผมหยิบไม่ได้ mutant โอเคเรามาขึ้นรถสุดแหลกของเรากัน เจอกันตอนหน้า ทุกคนนี่คือสภาพผมทุกคนผม ผมมองแค่ไม่เห็นอะไรเลยอะ ดูดิดูของดิ เดี๋ยวผมต้องไปจัดของแป๊บ ผมขอไปสักหกเจ็ดร้อยสัก แปดร้อยก็ได้ โหคิดดู มันมันไม่มีใครมันไม่มีรถคันไหนแหกกฎฟิสิกส์การเบรกได้นะ โอ้โหบรา โอเคผมย้ายมาข้างบนดีกว่า ยกเว้นไฟนะผมไม่อยากย้ายโอ้ โอ้ช่างมันโอ้ อันนะฮะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอันนี้มันมีผสมโอเคไม่มีผสม โอ้เสียงอะไรวะเนี่ย โอ้ โอ้ช่างมันละ โอเค โอ้ นี่แหละสภาพสภาพนะ คือมันใช้ยาก เฮ้ย ข้างหน้า เดี๋ยวเราใช้แมงตีวันนี้ เปิดประตูเนี่ยฮะ จะได้ไม่ต้องลำบาก ไป เลยกัน แต่ผมแนะนำไม่ให้เปิดประตูนะสำหรับคนที่ มีบั๊กที่แบบชอบหล่นออกจากรถอะ ผมแนะนำไม่ให้เปิดประตูนะ แต่ตอนนี้บั๊กแบบนั้นผมผมหายไปละ เอาจริงมันไม่เชิงบั๊กหรอก มันเป็นแบบ เหมือนความผิดพลาดอะมันแบบ แบบเราอยู่ดีๆกำลังจะกดเลี้ยวใช่ไหมแต่ดัน เออ Skibidi Mutant ไม่เจอ เนี่ยข้อดีของการเปิดประตูมันทิ้งไว้คือมัน มันขึ้นง่าย ละก่อน เอาจริงๆนะ ผมอยากลองทำแบบเดินอะจนถึงสองหมื่นเมตรเหมือนกันนะ แต่มันยากเกินอะผมเป็นคนที่แบบรอไม่ได้ แต่ถ้าผมเดินได้ก็คือแบบเยี่ยมไปเลย ผมเอาปืนเลย อันนี้ผมพูดตามตรงนะ ผมอยากได้ปืนมากเลยอะอยากได้ปืนใหม่นะ เพราะตอนนี้มีแต่ เอ เค แล้วก็ปืนพกเต็มคลังแล้วก็แบบ คาตานะ อุ้ยเกือบล้ม ที่เมื่อกี้ผมต้องตะโกนเพราะผมกลัวมันล้มนะ รถคันนี้ล้มง่ายนะเพราะใส่ล้อใหญ่ งั้นก็เดี๋ยวตัดฉากไปตอนเจออะไรเลยกันนะ ทุกคนรถผมคว่ำทุกคน แล้วมันไม่ได้คว่ำมันมันไม่ได้คว่ำปกติด้วยนะ มันคว่ำท่าพิสดารด้วยนะ บรา อ่า สูตรนี้ต้องถอดล้อนะ แล้วก็แบบ อ่า สูตรนี้ต้องถอดล้อนะ แล้วก็ คุณถอดทุกอย่างเลยอะ กับ แบบ ยกเว้นไฟนะ ไฟติดยาก โอเค ถอดทุกอย่างแล้วใช่ไหมเอ้ย ยกเว้นเออมันเถอะ คุณต้องทำให้รถคุณเบาที่สุดนะ แล้วคุณก็ใช้แรงแขนของคุณนะ ผลักรถขึ้นมานะ ผมเคยทำได้อยู่อะ แต่ถ้าไม่ได้ผมก็ต้องจบที่หนึ่งร้อยนี่แหละ เดี๋ยวต่อไปผมจะไปเดินทางด้วย เฮลิคอปเตอร์แล้ว อ่ะ ลืมอยู่ ล้อมันหนักนะเรามันเป็นตัวถ่วงชิบไก่เลย ถ้าไม่ได้ถ้าผมหาไม่เจอหรือทำไม่ได้จริงๆเดี๋ยวผมจะไป รีวิวอัปเกรดนะ Cameraman ของอีกเกมของเกม Toilet อะไรเนี่ย Toilet อะพี่เออเดี๋ยวผมไปค้นของก่อน ถ้าผมเจอแบบ ใบชื่อสักอันผมผมก็แบบ ร้องไห้ตายแล้ว ออก ออกไปไอ้เจลุงหน้าเก เก็บ เย่เจอแล้ว เจอแล้ว วันนี้นอนหลับแล้วเว้ย วันนี้ผมนอนหลับแล้ว สบายใจแล้ว สบายใจแล้วสบายใจแล้ว วันนี้นอนหลับแล้วแหละ อือหือถ่ายถูกจังหวะซะด้วยอือหือเลยมาเจอ เอทุกคน ซาโยนาระ มาทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาไปยืดละเดี๋ยวผมจะเอาไปให้คุณตำรวจละเอ้ยพี่ทหารละ ผมเหลืออีกประมาณยี่สิบสี่อันนะเพราะผมไม่ค่อยได้เล่น อ้าวรถหาย โอ้ดีใจโอ้ยได้แล้วแล้วนี่หาเครื่อง ได้ยี่สิบสี่อันแล้วเหลือสี่ยี่สิบสี่อันแล้วเย้ นี่โคตรเท่โคตรหล่อเลยดูดิ เดี๋ยวผมจะลัดลอกเข้าไปนะลัดลอกลัดลัดลอกเออ ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า ก็ไม่มีอะไรนะทุกคน แล้วก็มีเครื่อง วี แปด หนึ่งอันแล้วก็มีถังน้ำมันกับถังออยล์ ผมก็ไม่รู้ว่าถังน้ำมันกับถังออยล์หรือเปล่า เนี่ยรถคันนี้ผมอยากได้อะแต่แบบตอนนั้นซื้อเก็บไม่ทันนะ ซื้อไม่ทันนะ แต่ผมอยากได้อะเออ เดี๋ยวผมไปไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวผมไป ดูรถทุกคันปั๊บ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันเคยทำได้ไหมวะ อะไรวะ เดี๋ยวผมจะพยายามกระโดดออกนะเพราะแบบอยากไปดูรถอะ แต่เออคนรู้แล้วว่ารถมันไอ้นี่ อ่ะใช่ ดูแล้วไอ้จนนะ มามามาเดี๋ยวผมไป เดี๋ยวผมพาไปดูปั๊บตอนนี้มันอัปเดต วี แปด ละ เนี่ยเกมนี้โอ้โห ดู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  อัปเดต เดี๋ยวผมจะลองเข้าเซิร์ฟวี ในรอบที่สี่ ใช่ฮะเข้าไม่ได้ ไม่รู้เป็นไรผมเข้าไม่ได้ เรียบร้อย ผมอยากให้ Roblox แก้ด่วนๆเลยเรื่องเข้าไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปคือผมจะไปหาเซิร์ฟคนน้อยนะ จะได้แบบรีวิวได้สะดวกสบายหน่อย ใครแต่งตัวโอ้โห ไซส์ที่ไททัน Cameraman แล้วก็อัพ super upgrade ได้ Cameraman บรา ล่าสุดโอ้ห้าคนเยี่ยม เข้าเลย แล้วมันก็จะพาผมไปเซิร์ฟอื่นที่คนเยอะๆ คิดถูกจริงๆงั้นผมต้องไปหาที่รีวิวเงียบๆแล้วอ่ะ ตรงไหนวะรีวิวเงียบ ตรงไหนวะที่มันคิดเออตรงนี้ โอ้โหอันนี้ก็ล่างแรกอะไรวะนี่ มามาเดี๋ยวนะผมจะไปไกลๆละ ไกลจริงๆนะอันนี้ เออรีวิวตรงนี้แหละ ซึ่งผมอาจจะรีวิวไม่ครบนะเพราะท่าพี่แกเยอะมาก ท่าแรกก็ท่าบินนะที่ทุกคนเห็นอยู่ อันนี้ก็ลงจอดนะ อันนี้เหยียบ ตาย ตายตายสิว่าเออตายเรียบร้อยโดนขาตัวเองกระทืบตาย แล้วก็อันนี้ก็มองไปมองมานะแต่ผมชอบทำเป็นท่าแบบ ไม่ได้แบบสายหน้า อันนี้ก็ต่อยซ้ายที่มันมีปืนอันนี้ก็ต่อยหมัดแรงนะ อันนี้ปืนที่ไหลนะ ส่วนโล่นะอันนี้ก็คือเปิดใช้งานโล่อันนี้คือตอนที่แกโดนนูบ ใช่ผมจำถูกด้วย อันนี้คือแบบ พ่นแกนกลางนะ หรือทุกคนเรียกว่าคอนั่นแหละ ก็อันนี้ก็พาราไซนะ เนี่ยไอ้ส้มๆเนี่ยที่มันกำลังหยิบหลังตัวเองเนี่ยพาราไซนะทุกคน อันนี้ก็นิ้วโป้ง เยี่ยมไปเลย อันนี้ก็ นิ้วโป้งเหมือนกันเยี่ยม อันนี้ก็ฉบับตอนที่พี่ใหญ่เราโดนไซทิสปัดนะแต่มันมาอยู่ในร่างไม่พังได้ไงผมก็ไม่รู้ อันนี้ก็ยิงปืนอันนี้ก็ค้อน ค้อน เอาอันนี้ อันนี้เจ็บไหมวะ โอ้ยยังไม่ได้รีวิวปืนเลย เออช่างเถอะเดี๋ยวทุกคนทุกคนไปดูช่องอื่นนะผมยังไม่ได้รีวิวปืนเลย อันนี้ก็ยิงปืนที่ไหล่นะไอ้ส้มๆเนี่ย ต่อไปก็ได้เวลาอ๋ออันนี้ พี่แดงเออพี่ใหญ่ร่างโกรธนะ เดี๋ยวผมไม่ยังไม่รู้ว่าพี่แดง hyper มายัง อันนี้ก็พาราไซ เดี๋ยวผมพังตอนพี่แกเป็นพาราไซเลยกัน นี่นะ ที่เหลือก็จะเหมือนเลย แค่เพิ่มซอมานะ นี่คือซอเบสนะ ยี เลือดกระสิน อุ้ย อ๋อ อันนี้ก่อน เมื่อกี้คือทำลายกล้องนะ เลนกล้อง อันนี้คือเลื่อย ต่อไปก็ได้เวลาฆาตกรรมพี่แก เรียบร้อย ต่อไปก็ขัดขืนนะ แล้วก็ อันนี้ก็ยังเดินได้อยู่นะ แต่ถ้า อันนี้ก็จะเดินไม่ได้ละ ผมทำท่าอื่นเพื่อข้ามเวลานะ ไม่ไม่ได้อยากดูช็อตหรอก อันนี้ก็แขนแตกนะ อันนี้ก็ อันนี้ก็รับแว่นนะ มันไม่ใช่แว่นดิ มันเรียกว่าเลนใช่ไหม ซึ่งเลนพี่แกจะเปลี่ยนไปนะ เลนพี่แกจะแบบบี้ลงนะ เพราะว่าพี่ใหญ่เราบีบบี้เลยหมายถึงไอเช่นทีแมนนะบีบบี้เลย ต่อไปควรเอาปืนออกเพื่อให้มันสมจริงนะ เพราะอันนี้คือการอัปเกรด หลังพี่แกจะโล่งเลยอะ
อยู่แล้วอยู่แล้ว
แล้วพี่แกก็จะได้รับพลังภายใน ศูนย์จุดสี่ วิ
ไม่เหลือเหรอ
นี่นะ นี่คือท่าของปืนนะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าเลย
นี่คือท่าของปืนนะทุกคน ก็คือพ่นไฟอะแต่ที่จริงมันยิงเลเซอร์ ซึ่งพี่ใหญ่ในด้าน Cameraman เขาเคย spoil มาแล้วนะ ซึ่งล่าอัปเกรดของพี่แกปืนจะเป็นอย่างนี้นะ แต่จะเป็นแบบที่เขาสร้างขึ้นมา ซึ่ง
น้องคือเพื่อนสกิบิดี้เลย
ซึ่งล่าซึ่งล่าอัปเกรดของพี่แกนะ ก็จะคล้ายๆอย่างนี้แหละ แต่แค่แขนไม่ขาด แล้วก็ข้างที่ไหล่เป็นปืนเลเซอร์นั่นแหละ ร่างเกรดของพี่แกนะ แต่ก็ยังไม่ได้ออกมาจนมี spoil นี้ออกมานะ จนผมผมรู้ว่า เออไอ้นั่นมันหลอก เพราะมันเคยมีคนมาลงคลิปเกี่ยวกับอัปเกรดในด้าน Cameraman ผมก็ไม่รู้นะว่าของจริงหรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่าน่าจะของจริงแหละ เพราะแบบ มันเหมือนมากอะไรก็เหมือนอะ แต่ผมตอนแรกผมคิดว่าเออท่าเขายังมีไม่เยอะมั้งเลยเอาท่าของตัวเก่ามาแล้วก็เพิ่มท่าไม่กี่ท่า แต่จริงๆไม่ใช่เว้ยนะของปลอมแล้วผมเพิ่งมารู้หรือไม่ก็เอาก็คืออันนั้นนั่นแหละเออเดี๋ยวจะดีก็ก็คือไอของปลอมนั้นไอของปลอมที่ผมบอกไปอาจจะคือของจริงก็ได้แต่เขาแค่ไม่เอาดีกว่าเอาแบบของจริงดีกว่าเอาแบบเท่ๆดีกว่าเอาแบบ ตรงฉบับเดิมดีกว่าอ่ะต่อไปก็ทำลายแขน Toxic นะ ก็นี่แล้วนี่ก็คือแขนที่พี่แกใช้ตอนสุดท้าย ก่อนที่แกจะน่าจะกระจากไปหรือไม่ก็ตุเย็นเนี่ย เป็นไงเหมือนจริงปะ อันนี้คือจะงงนิดนึงนะเพราะมันจะเร็วมาก เนี่ยมันโคตรเร็วเลย อันนี้ยิงนะอันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากก็หยิบอะไรออกมาก็ไม่รู้ นี่นะ แล้วพี่แกจะพ่นไฟแบบพ่นแล้วนะแล้วเราก็จะพ่นตามด้วย ยิ่งเราปล่อยยิ่งเราปล่อยไว้นานขนาดไหนมันก็น่าจะน่าจะนะไม่ใช่แบบเออมันก็น่าจะพ่นมันก็พ่นนานขึ้นนะผมไม่ไว้ใจนะผมก็ไม่รู้นะเดี๋ยวผมจะลองสักหนึ่งนาทีนะ อ่านี่ผมพ่นมาสักพักแล้วนะเดี๋ยวผมจะลองดู ไม่อะมันมันเลิกมันมันเลิกไม่ทันจริง ก็ อันนี้คือท่าที่ที่แกปัดของไทเออไม่ใช่ไททันดิ จีแมนนะ ปัดแล้วก็ไม่ได้นะจีแมน อันนี้คือท่าดูดซับพลังงานนะ ซึ่ง เยี่ยมไปเลย ก็นี่นะประมาณนี้สำหรับพี่ใหญ่นะ Cameraman ของเรานะ ซึ่งพี่ใหญ่ Cameraman ก็ไม่มีอะไรมากนะเดี๋ยวผมจะไปลองดู hyper นะหรือพี่แดงอัปเกรด เผลอกดเลิกคลิปนะก็ผมจะพาไปดูพี่แดงอัปเกรดร่าง Speakerman นะว่า มี hyper ยัง หรือยังวะ น่าจะยัง น่าจะยัง เดี๋ยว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 ผมผมลองปั๊บ อุ้ยจีเหลี่ยมมาได้ไงวันนี้มันจะมาทำไม ยังไม่มียังไม่มียังไม่มีเราต้องใช้ วิชา เราต้องใช้วิชานิ้วเร็วของเราไปก่อนนะก็คือการแบบ คือการแบบใช้ท่าหมุนควงแล้วก็แบบ ใช้ท่ายิงอื่นๆพร้อมกับท่าตะโกนอะ เราต้องกดให้เร็วนะมาถึงใจนี่ได้ ยังไม่มี hyper นะ มีแต่ปืนนะยังไม่มีระบบ hyper นะทุกคน ยังไม่มีร่าง hyper นะมีแต่ปืนนะ ซึ่งก็น่าเสียดายมากเลย เขาอุตส่าห์ spoil มาแล้วอะว่า แบบมี hyper อะ ก็เดี๋ยว ก็เดี๋ยวถ้ามันมี hyper เดี๋ยวผมจะกลับมารีวิวแล้วกันนะ ซึ่ง สำหรับวันนี้ ผมอยู่ครบหนึ่งชั่วโมงเหรอวะ บรา เป็นไปได้จังไรเนาะ อ่า ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้ออ้าย ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย